แล้วตอนนี้ฮะเรามาอยู่กับพระเอกของเรานะฮะที่ร้านพี่โซยนะครับนี่พี่โซยแจกนามบัตรให้นะ ดูนามบัตรนามบัตรเขาจะยาวหน่อยนะเป็นโซยเก้าเก้าทอยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านพี่โซยกันดีกว่าครับ นี่ร้าน อลังการมาก เอาเริ่มจากไหนดีเอาเอาหน้าตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกตเตอร์นะ อันนี้หุ่นบอส นี่ Show Off ชูโกคินนะครับ จี เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง อันนี้เป็นงานเหล็กนะบอกก่อน หกพัน บาท อันนี้เกตเตอร์ ชินเกตเตอร์ สามพันห้าร้อย นะครับ อ่าแล้วก็มา saint seiya พันแปดตัวละพันแปดนะ ร้านนี้นี่จะเน้นแบบเกาะเหล็ก เยอะนะครับผมนี้ สามพันห้าร้อย บาท นี่แล้วก็มีก็อตซิกมาเดี๋ยวเอาเราเราซนกัน เราซนกัน ก็อตซิกมานะครับ โหโคตรหนักอ่ะ ว้าวเออ อ่าใครจะมาหาพี่โสยไม่ต้องไปพันทิปแล้วนะมาที่นี่ที่เดียวนะ ที่ตึกมิกจตุจักรนะครับผมหุ่นหมายเลขสิบเจ็ด อันนี้ก็เป็นหุ่นเหล็กนะครับโชโกคิน เกาไกก้า แปดพันบาทนะครับ ทามาชิ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวมาโซนเซนไตบ้าง อ๋อนี่เอานี่ก่อน ดาการนะอ่านว่าดาการเนาะ ดาการ แล้วก็ตัวนี้ยานกวนการแรกเลย ขายอยู่ เจ็ดพัน บาทนะครับผม นี่แล้วก็มีนี่ อาร์ วี Robo ห้าพันห้าร้อย บาท งานกล่องนะครับนี่ ของครบของครบ นี่ Machine Buffalo นะครับผมของ Rifleman หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ขบวนการใหม่ๆก็จะมีนะคิราเมนเจอร์ แต่เราไม่ให้ดูนี่ดูนี้ ไซไดโอ สามพัน บาทนะกล่องเบลเลอร์ แล้วก็มี Onitaijin อยู่ สามพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อ่า มีหลายกล่อง มาดูเอา อ่า นี่ ตัวนี้ <coughs> บาคุริโน ตัวนี้นี่ก็เริ่มหายากนะ อ่า อยู่ในภาค The Movie ตัวนี้เท่าไหร่ เจ็ดพัน บาท อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องรวมไหมอ่ะ ใช่ป่ะอ๋อไม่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  โอเค Starfire ตัวละ เจ็ดพัน นะครับ นี่ก็คือมาที่นี่ก็คือครบเลยนะ หุ่นเซนไตเขาก็จะเยอะๆหน่อยนะ นี่นี่ไฟแมน งานกล่อง เท่าไหร่ หมื่นสองนะ อ่า ยุคนี้เป็นเหล็กอยู่นะครับ นี่เด็ดสุด คิงบาคิออน นี่กล่องนี้ กล่องนี้นี่ตำนานเลยนะ เดี๋ยว เอาลงมาให้ดู ตอนเด็กๆแบบอยากได้มาก แต่แต่แต่ไม่ได้กล่องญี่ปุ่นนะ เป็นกล่อง power อยากได้มาก ตัวกล่องญี่ปุ่นแบบนี้นี่ผมเพิ่งมาเห็นตอนโตนะตอนคือตอนเด็กๆแบบไม่ได้เห็นนะ เห็นแต่เป็นกล่องสีเขียวงานงาน power นะ อืม กล่องใหญ่กล่องใหญ่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทครับ สนใจก็ รับกลับ ไปได้เลยนะจ๊ะ โซนนี้เป็นโซน หุ่น super robot ทั้ง shelf เลยนะ เออ เออ เราดูอะไรดี Vortex V ป่ะ มียานอะไรนะ Big Scale ยานยาโมโต้ ร้านพี่โสยก็จะเน้นแบบ หุ่นหายาก ด้วยนะ นี่อันนี้ ก็อตไรจินโอ ผมเคยดูตอนเด็กๆนะก็อตไรจินโออยู่เท่าไหร่ราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท ว้าวก็อตไรจินโอนะ ชอบมาก นี่ ชอบชอบชอบตัวนี้ หุ่นเบฟหุ่นเบฟ ไดจินโอ วันนี้มาขายแทนพี่สวยวันหนึ่งฮะ เอาครึ่ง นี่เป็นหุ่นที่ตอนนี้ทุกบ้านต้องมีนะ นี่ สเกลมันได้นะเก่า สวยมาก แล้วก็นี่ด้านหลังด้านหลังของแร่ๆตรงนี้เยอะนะครับ ก็มีไดเรนโอ งานกล่อง
แต่โอไม่มีมีแต่กล่อง
อ้าวจะโถ แล้วก็มี Black Version ไดจูจินนะครับ เดี๋ยว Netflix จะเข้านะเป็น Power นะ
อืมอืม
อ่ารอคอยมา
Cartoon เหรอ
เป็นหนังพี่ หนังคนแสดงเนี่ยแหละพี่บิลลี่อ่ะคนเก่ามันมันเอามาแสดงอ่ะพี่
อ่า
เออกับตัวดำไอ้สีดำอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะ
เอาคนแก่ทรมาน
เฮ้ยเขายังได้อยู่
เป็นเป็นซีรีส์ใช่ไหม
เป็นเป็นน่าน่าจะเป็นซีรีส์พี่
มีหุ่นป่ะ
มีครับ Power Megazord นี่กาโอ Falcon จูเรนเจอร์ นี่ หุ่นหุ่นตัวนี้นี่คือแบบทุกบ้านต้องมีนะต้องมีติดบ้านสักตัวหนึ่งนะ ไม่ต้องมาซื้อกับพี่โจนะมาซื้อกับผมได้ <laughs> หยอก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  เมกาเรนเจอร์ครับผม กล่องรวม หายากนะ พี่โสยขายสองหมื่น เนี่ยเจ้าของร้านมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ไปกินข้าวมา สุดหล่อเรา นี่ เฮ้ยเท่าไหร่เนี่ยพี่
อันนี้ไม่มีหาง
อ๋อไม่มีหาง
ตัวนู้นที่ขายแล้ว
อ๋อตัวนี้ตัวตัวนี้ตัวนี้เปิดละ
ขายขายหมื่นสอง
ตัวนี้หมื่นสอง
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะ
ไอตัวนู้น
อ๋อ
ตัวนี้ยังไม่มีหางยังไม่เลยยังไม่ขายอ่ะเดี๋ยวตั้งโชว์
กาโอ Black Version นะ
เดี๋ยวแกะมาตั้งโชว์
หายากครับเมื่อก่อนนี่โหเต็ม
ไม่ติดสติ๊กเกอร์ด้วยตัวเนี้ย
ตัวนี้ไม่ติดติ๊กเกอร์ด้วย ว้าว ว้าวว้าวว้าวยอดเอาละครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะพาไปพูดคุยกับใครยังไงก็ฝาก ติดตามชมกันด้วยนะครับแต่วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมผมจะได้ถึงหนึ่งเอ่อหนึ่งแสน หนึ่งแสน sub เร็วๆนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายไปแล้วครับ